เกิดอะไรขึ้นพี่น้องค่ะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์รายยาวกลางดึกของมื้อคืนที่ผ่านมาว่ากันว่าเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนตกใจเพราะว่าเป็นหยังว่าติสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งยากอยู่ที่ว่าน้องเสือมาโพสต์รายยาวขนาดนี้นะคะแต่ประมาณหน้ากระดาษหนึ่งวางสั่นก็ได้ไปพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังนะคะแต่ว่าก่อนโพสต์นั่นนี่ก็สิน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะเป็นโพสต์สั้นๆนะคะน้องโพสต์ว่านะคะอย่าสูญเสียตัวตนด้วยคำพูดของคนที่ไม่รู้จักตัวเราสำหรับโพสต์โพสต์นี้เป็นคำคมที่สั้นๆแต่ว่าได้ใจความแห้งพี่น้องนะคะและการนี่ละน้องได้มีการลงรูปนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นรูปที่น้องใส่สุดอ่าใส่ใส่ชุดหมอลำนะคะใส่อ่าซึ่งชุดนี้ก็น่ารักกันเลยทีเดียวพี่น้องนะคะสำหรับคำคมนี้ก็เฮ็ดให้หลายๆคนโดยเฉพาะทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนพี่น้องนะคะเขามานี่ล่ะเม้นส่งกำลังใจให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างล้นหลามพี่น้องนะคะนี่ล่ะผู้นี้ก็ว่าอย่างล่ะพระธิดาน้อยของแม่นะคะอันนี้ก็พูดว่าอย่างล่ะ อ่าหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์หลายพี่น้องนะคะหลายๆคนก็ว่าใช่เลยลูกนะคะอย่าสไปสนคำของคนอื่นเว้านะคะก็นี่ล่ะถูกต้องที่สุดแล้วนะคะนี่ล่ะหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อย่างล้นหลามแต่ว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้พี่น้องนะคะก็มีคนที่ว่าอ่าอคติให้น้องอยู่นะคะคนที่เขามาดราม่าเขามาว่าให้น้องก็ยังมีอยู่นะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะหลายๆคนก็พากันไปส่งกำลังใจให้น้องนะคะว่าอย่าสิไปสนนะคะคำของคนอื่นเว้าอย่าสิไปสนใจดราม่าใส่ชีวิตให้เฮาของเฮานี่ให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะนะแต่ละมื้อนี่ให้มีความสุขก็พอแล้วนะคะนั่นล่ะกันนี่ล่ะหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องนะคะกันนี่ล่ะก็คิดว่าสำหรับคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะทุกผู้ทุกคนเกิดมานี่ก็ต้องมีคนฮักก็ต้องมีคนซังอยู่แล้วล่ะไปแต่ว่าสำหรับอ่าคนที่ว่าซังนี่ก็คิดว่าก็น่าสิมีน้อยกว่าคนที่ฮักอยู่แล้วไปพี่น้องนะแม่นบ่ล่ะสุผู้สุคนนะมันบนโลกใบนี้นะคะ แล้ววันนี้เป็นจั่งใดนะคะสำหรับพ้องแต่คิดว่าน้องกะ คิดว่าน้องก็ต้องพ้อกับกระแสดราม่าแล้วก็พ้อกับอุปสรรคปัญหาหลากหลายอย่างแรงเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะน้องก็ได้มีการ ออกมาโพสต์ร่ายยาวท่ามกลางดึกนะคะของมื้อคืนนี้นะคะน้องโพสต์ว่าจั่งใด เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังน้องโพสต์ว่าลาขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนเด้อจ้าที่เฮ็ดให้ลามีมื้อนี้ได้ขอบพระคุณทีมงานคอนวอยทีมงานพี่ๆแดนเซอร์ซอยแนะนำลาซอยบอกซอยสอนลาขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีพ่อพ่อแม่แม่ในวงพี่ๆในวงและกะที่ลืมบ่ได้ก็คือผู้ที่พาลามีมื้อนี้ได้ก็คือบอสโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีที่เปิดโอกาสให้ลาสนับสนุนให้ลามีมื้อดีลามีมื้อนี้ได้กะเพราะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่ได้ให้โอกาสลาได้มาทำมาหากินแล้วก็ มีอีกคนที่คอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังลามาตลอดนั้นนั่นก็คือแม่หน่อยกับพ่อเอกพี่หมอนอิงทีมงานรถตู้ที่สู่มานำลา บ่ว่าลาสิพ้อกับปัญหา หยังเข้ามาทุกคนก็พร้อมที่สิอาแขนรับหลา แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลาสู้มาตลอดขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้านะคะ ที่บ่ทิ่มบ่ป๋ามีหยังเข้ามาพ่อแม่ก็พร้อมที่สิรับมือสู้ไปนำหลาคอยปกป้องคอยให้กำลังใจ ให้หลาในมื้อที่หลาเมื่อยก็ยังมีกำลังใจดีๆ จากคนรอบข้าง ระยะเวลาที่ผ่านมาทุกคนเอ็นดูฮักแพงหลามาตลอด อิหยังที่หลาบ่มีพ่อพ่อแม่ก็หาให้หลาเฮ็ดให้หลามาตลอด เจอหยังมาแต่ละเทื่อบ่ว่าสิเป็นดราม่าอิหยังแน่นะคะคำเดียวที่พ่อแม่บอกหลาคนในวงบอกหลาพ่อโจบอกหลาแม่น้อยบอกหลาคนที่อยู่ข้างหลังบอกหลาบอกกับหลาว่าบอกกับหลาเสมอมานะ ว่าให้ปล่อยผ่านทุกอย่างที่ ทุกอย่างที่มันบั่นทอนใจมื้อนี้หลาเฮ็ดได้แล้วนะคะก็ดีใจที่ทุกคนยังฮักแพงหลาพ่อแม่ฮักแพงหลาเทื่อนี้หลาก็สิพัฒนาเจ้าของให้สมกับคำที่พ่อพ่อแม่หวังไว้นำหลาเด้อจ้าแล้วก็แฮชแท็กหลาฮักบ้านสาวน้อยเพชรแพงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลาทุกคนเด้อจ้าป๊าดพี่น้องยาวอีหลีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าประมาณหน้ากระดาษหนึ่งหน้ากระดาษครึ่งละไปพี่น้องนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงยากอยู่เฮาก็สิบ่ค่อยเห็นน้องนี่ออกมาโพสต์ยาวขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าน้องออกมาระบายความรู้สึกนะคะบ่ว่าสิพ้อกับกระแสดราม่าหรือว่าสิพ้อกับปัญหาอุปสรรคหยังนะคะน้องก็อันนี้ล่ะได้ออกมาระบายสู่โพสต์โพสต์นี้นะคะการนี่ล่ะก็มีการขอบพระคุณสำหรับคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะบ่ว่าสิเป็นบอสโจนะคะซอนูดเองก็ดีแล้วก็ทางนั้นหลายๆคนทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะคะน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณ ซึ่งสำหรับโพสต์นี้ก็ถือว่าเป็นโพสต์ที่ยาวอยู่นะคะซึ่งพ้องแต่น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์แบบนี้แล้วก็เฮ็ดให้ทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซีนะพี่น้องเนาะเขามาคอมเมนต์จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะคะแล้วก็ยอดแชร์จำนวน สองร้อยสามสิบแปด ท่านพี่น้องค่ะกันนี่นะ สำหรับคอมเมนต์ก็สิยกตัวอย่างให้แฟนคลับ เอฟ ซีได้ฟังกันนะคะสำหรับผู้นี้ก็ว่ากำลังใจลูกคนนี้เสมอจ้าฮักอีหลาเด้อนะคะก็มีคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องอย่างล้นหลามพี่น้องค่ะแล้วคนก็ บอกไปด้านนอกเดียวกันนะคะว่าสู้ๆนะคะก็นี่แหละส่งกำลังใจเสมอค่ะลูกสาวรักหนูพ่อหนูเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทิ้งหนูสนับสนุนตลอดไปค่ะ สู้ๆนะคะ พ่อพ่อแม่คงรักหนูมากเช่นกันค่ะ ลูกสาวหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งอย่างสนั่นหวั่นไหวพี่น้องนะคะหลายๆคนก็พากันตกใจตัวพี่น้องนะคะเพราะว่าเป็นอย่างดีได้เห็นน้องออกมาโพสต์ยาวก็คิดว่าน้องต้องมีหยังต้องระบายอย่างแน่นอนนะพี่น้องเนาะก็นี่แหละพอแต่ละคนได้อ่านแล้วก็พากันอ่าพร้อมที่สิเป็นเกราะป้องกันให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอโดยเฉพาะทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซีก็ต้องอ่าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซีแทนน้องละไปนะที่ว่านี่ล่ะอ่าค่อย อยู่เคียงข้างนะคะว่าคอยเป็นเกราะป้องกันคอยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนน้องบ่ว่าสิพ้อกับกระแสดราม่าหรือว่าสิอ่าในมื้อที่น้องประสบความสำเร็จก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็สุผู้สุคนคนที่อยู่เบื้องหลังคอยนี่ล่ะ ยินดีนะคะบ่ว่าน้องสิพ้องแต่น้องได้ประสบความสำเร็จก็มีหลายๆคนพร้อมที่สิยินดีกับน้องเสมอนะคะก็นี่ล่ะถือว่าน้องมาไกลมากๆนะคะอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี และก็บ่นำซ้ำอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องนะคะไม่ถึงปีตอนนี้เป็นไดมีฮอดบ้านนะคะสำหรับบ้านตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะก็ในราคา สาม ล้าน ประมาณ สาม ล้านบาทพี่น้องค่ะแล้วก็ตอนนี้มีรถตู้เป็นของตัวเองแล้วรถตู้ป้ายแดงว่ากันว่าสำหรับรถตู้คันนี้ก็นี่ล่ะด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิ๋งกับทางด้านพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเก่งจริงๆทั้งครอบครัวนี่ก็เก่งสู้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำที่ว่าอ่าเพิ่นมาฮอดสู่มื้อนี้ได้นะคะก็นี่ล่ะด้วยน้ำพักน้ำแรงและก็ความสามารถของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล้วนๆดีใจที่น้องมีวันนี้นะคะอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนะคะแต่ก็เป็นที่เรื่องที่น่าขนลุกอยู่พี่น้องนะคะก็นี่ล่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็มีเรื่องอัศจรรย์นะคะเกิดขึ้นกับน้องนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงมากมายด้วยกันนะคะก็นี่ล่ะก็ดีใจนำนะคะที่ว่ามีคนฮักคนหอมน้องหลายขนาดนี้นะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางด้านสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นก็มีคิวการคิวงานนะคะอยู่ จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะพี่น้องนะหลายๆคนก็ ไปแสดงไป standby แล้วเราไปตอนนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะคะหลายๆคนก็พากันไปปูสาดจองเสื่อไว้แล้วไปพี่น้องนะคะเพื่อที่สินั่นล่ะอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงค่ะหลายคนว่า ระยะทางบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะหลายคนว่าอยู่ไกลห้าร้อยโลก็ยอมที่สิเดินทางไปหาน้องอุ๋งอิ๋งไปให้กำลังใจน้องค่ะสำหรับอ่ามาลัยก็ล้นคอทุกมื้อนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออยู่ห่าลางคนพี่น้องนะ ห่าลางคนตอนแรกๆก็สิได้มาลัยอยู่แต่ว่าช่วงหลังๆก็สิบ่ได้มาลัยแต่ว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่น้องได้ทุกมื้อแล้วก็ล้นคอทุกมื้อก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะพี่น้องนะขอให้นี่ล่ะมีคนฮักคนหอมน้องหลายขนาดนี้ แบบนี้ตลอดไปก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะพี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ก็มาสวัสดีค่ะ